สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลเตะกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีลีกไหนที่เตะกันบ้างเราไปดูกันครับ มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ มีเตะกันทั้งหมด สี่ คู่ มีตัวรอนทัวร์นาเมนต์ครับ มีเตะกันอยู่ สอง คู่ แล้วก็มีลีกอาร์เจนครับ มีเตะกันทั้งหมด ห้า คู่ แล้วก็มีลีกโคลอมเบียครับ มีเตะกันอยู่ สอง คู่ วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆหนึ่งคู่ ไปกันที่ลีกอาร์เจนตินาครับ คู่ระหว่างบานฟิลครับจะเจอกับริเวอร์เพลท คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเช้าเลยนะครับผม จะเตะกันเวลาประมาณตีห้าสิบห้านาทีครับ ตามเวลาบ้านเรา ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผม อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติน่าสนใจของทั้งสองทีมกันก่อน บานฟิลครับ อันดับที่ ยี่สิบหก ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด สิบเก้า นัด ชนะไป สี่ เสมอ หก แพ้ไป เก้า ได้ สิบสอง ครับ เสียไป ยี่สิบสอง มีทั้งหมด สิบแปด แต้มนะครับผม เล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด สิบ นัด ชนะไป สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สาม ได้ไป ห้า ครับ เสียไป เจ็ด ส่วนลิเวอร์เพลทเนี่ย อันดับที่ หนึ่ง ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด สิบแปด นัด ชนะไป สิบสาม เสมอ สอง แพ้ไป สาม ได้ สามสิบเอ็ด ครับ เสียไป สิบเอ็ด มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับผม เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด สิบ นัด ชนะไป หก เสมอ สอง แพ้ไป สอง ได้ สิบหก ครับ เสียไป เจ็ด เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย บานฟิลชนะไป สาม ครับ ริเวอร์เพลทชนะไป หก แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัดครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นริเวอร์เพลทครับบุกเอาชนะบานฟิลไป สาม ประตูต่อ สอง อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย บานฟิลทำเงินไปได้ ห้า ครับ เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป สี่ เรามาดูผลงานที่บานฟิลเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ เก้า นัดหลังสุดเจอกับริเวอร์เพลทเนี่ย ชนะไป สาม ครับ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ อัตราการทำเงิน เก้า นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย บานฟิลทำเงินไปได้ สี่ ครับ เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป สี่ เรามาดูผลงานส่วนตัวของบานฟิลกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สอง เสมอ สาม แพ้ไป ห้า นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนราซิ่งคลับครับ แพ้กับราซิ่งคลับไป สองศูนย์ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของบานฟิลเนี่ยทำเงินไปได้ สี่ ครับ เสียไป หก มาดูผลงานที่เล่นเป็นเจ้าบ้านครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สาม ครับ เสมอ สาม แพ้ไป สี่ นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโรซาริโอครับไป สอง ประตูต่อศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับซานโรเลนโซไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดในบ้านเนี่ยบานฟิลทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ๊าไป สาม แล้วก็เสียไป สี่ ครับ มาดูผลงานส่วนตัวของริเวอร์เพลทกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป ห้า เสมอ สาม แพ้ไป สอง นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะฟูมิเนเซ่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของริเวอร์เพลทเนี่ยทำเงินไปได้แค่ สอง นัดเองนะครับผม เจ๊าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไปถึง เจ็ด เลยนะครับ มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่ครับเสมอสามแพ้ไปสาม นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนเบเลสซาฟิลครับเสมอกันไป สองสอง อัตราการทำเงินสิบนัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยลิเวอร์เพลททำเงินไปได้สี่ครับเสียไปหก เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านบานฟิลเนี่ยใช้ประตูเป็นแคมเบสครับกองหลังมีโมคินครับยืนคู่กับโอริเวล่าแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นลุยเอนริเก้ครับแบ็กขวาเป็นโคโรเนลครับ กองกลางใช้เป็นเรดดี้ครับยืนคู่กับมาตินตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นควอนบิซานครับตัวรุกฝั่งขวาเป็นซานเชส กองหน้าเนี่ยใช้เป็นเซบาสเตียนโซซ่าครับยืนคู่กับมิลตันคิมิเนสนะครับผม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์เพลทเนี่ยใช้ประตูเป็นฟังโกอาร์มานี่ครับกองหลังมีเลอันโดมาตินครับยืนคู่กับโรเบิร์ตโรจา แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นโกเมสครับแบ็กขวาเป็นเฮเรรากองกลางสามตัวเนี่ยมีโรดริโก้ครับดิเอโก้แล้วก็ ปาลาเวซิโน่นะครับผม กองกลางตัวรุกใช้เป็นบาโก้ครับส่วนกองหน้าใช้เป็นโซลารี่ครับยืนคู่กับเบลทานนะครับผม ทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก็จะประมาณนี้นะครับผม บานฟิลเนี่ยพักอีกห้าวันครับจะเจอกับจะเจอกับเบลกาโน่นะครับผมส่วนริเวอร์เพลทเนี่ยก็พักอีกห้าวันครับจะเจอกับคอร์โดบานะครับผม เรามาดูตารางคะแนนล่าสุดกันบ้างครับ ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยริเวอร์เพลทครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งกันทั้งหมดสิบแปด สิบแปดนัดครับมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดแต้ม นำอันดับสองอยู่แค่หนึ่งแต้มนะครับผมแต่แข่งน้อยกว่าสองนัดนะครับ ส่วนบานฟิลเนี่ยอันดับที่ยี่สิบหกในลีกครับแข่งไปทั้งหมดสิบเก้านัดมีมีสิบแปดแต้มนะครับผมอยู่ในกลุ่มโซนท้ายตารางนะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็น ราคา ครึ่งควบลูกนะครับผมตอนนี้ไหลลงมาเหลือครึ่งลูกนะครับเป็นทีมเยือนลิเวอร์เพลทต่อนะครับราคานี้ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย ราคาครึ่งลูกมีอยู่สองนัดนะครับผม นัดนี้ครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดนี้ครับเป็นลิเวอร์เพลทครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสิบนัดหลังสุดของบานฟิลกันบ้างครับราคาครึ่งลูกเนี่ยมีอยู่สามนัดนะครับผม นัดนี้เนี่ยเสมอกับเบเลสซาฟิลไป สามสาม ครับ นัดนี้แพ้กับซานตาเฟ่ไป สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับแพ้กับราซิ่งครับไป สองศูนย์ ครับ ราคาครึ่งลูกมีอยู่สามนัดนะครับบานฟิลเสมอไปหนึ่งแล้วครับแล้วก็แพ้ไปสองครับ มาดูสิบนัดหลังสุดของลิเวอร์เพลทครับราคาครึ่งลูกเนี่ย มีอยู่หนึ่งนัดนะครับผม นัดนี้ครับเสมอกับเบเลสซาฟิลไปสองประตูต่อสองครับ เรามาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบนะครับผมตอนนี้ก็ยังสองลูกควบ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไปห้าครับต่ำไปห้า มาดูสิบนัดหลังสุดของบานฟิลครับ สูงไปสามครับเจ้าไปสามแล้วก็ต่ำไปสี่ครับ ส่วนสิบนัดหลังสุดของริเวอร์เพลทเนี่ย สูงไปห้าครับต่ำไปห้าครับ ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยสี่นัดหลังสุดของบานฟิลเนี่ยทำเงินไปได้สองนัดครับเสียไปสอง ส่วนริเวอร์เพลทเนี่ยมีอยู่ห้านัดครับทำเงินได้สามนัดครับเสียไปสองนัด มาดูสกอร์สูงสองลูกควบครับห้านัดหลังสุดของบานฟิลเนี่ยทำอ่าสูงไปสองนัดครับต่ำไปสามนัด ส่วนริเวอร์เพลทก็สูงไปสามนัดต่ำไปสองนัด ดูจากสถิติแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยริเวอร์เพลทครับดูจะเป็นต่อและทำผลงานได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปแค่นัดเดียวครับ สถิติที่มาเยือนที่นี่สิบนัดหลังสุดก็ชนะไปถึงหกจากสิบเกมนะครับผม ส่วนบานฟิลเนี่ยห้านัดหลังสุดครับชนะได้แค่เกมเดียวครับแพ้ไปถึงสี่ผลงานถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับผม คู่นี้อำพลคนดูบอลขอเลือกไปที่ริเวอร์เพลทเด็ดแน่นอนครับ กับราคาที่เปิดมาต่อครึ่งลูกเนี่ยผมคาดว่าริเวอร์เพลทน่าจะบุกมาเอาชนะ ได้เป็นอย่างน้อยนะครับผมชนะแค่หนึ่งลูกเนี่ยก็กินเต็มแล้วครับ แล้วเพื่อทำแต้มหนีห่างครับริเวอร์เพลทดูจะมีแรงจูงใจอยู่พอสมควร ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ